ในช่วงวิกฤตสุดๆของบ้านของเมือง ในขณะนี้ ผมเอง ก็ได้เฝ้าดู แล้วก็ฟัง สถานการณ์บ้านเมืองมา โดยตลอด แล้วก็ได้ฟังสมาชิก ผู้ทรงเกียรติของรัฐสภาแห่งนี้ ได้พูดกันมาตั้งแต่เมื่อวาน หลังจากที่ ท่านนายกได้เปิดโอกาส ให้ เปิดรัฐสภา ให้มีการประชุมปรึกษาหารือกัน เกี่ยวกับเรื่อง วิกฤตของประเทศชาติบ้านเมือง ฐานะที่ ผู้สูงในวัยวุฒิ แล้วก็เป็นคนมีโอกาส คนหนึ่ง ที่เข้ามา ทำงานให้ กับประเทศชาติบ้านเมือง ในนามของ นักการเมือง ก่อนที่จะเข้ามาเล่นการเมืองนั้น ในช่วงที่ผมมาเล่นการเมืองนั้น ประเทศชาติก็อยู่ใน วิกฤตสุดๆเช่นเดียวกัน สุดๆ ที่ตอนที่ผมจะเข้ามาเล่นการเมืองนั้น มันเป็นวิกฤตที่ ประเทศชาติจะต้องรับแบกรับภาระ สำคัญอย่างยิ่ง จากเหตุการณ์ บ้านพี่เมืองน้อง ได้ รบราฆ่าฟันกันเอง เช่นประเทศกัมพูชา ถึงเกือบ ยี่สิบกว่าปี ทีแรกก็ เขมรสามฝ่าย แล้วก็มาเป็น สี่ฝ่ายห้าฝ่าย ต่อไปก็ใครมีปืน ใครมีอาวุธใครมีตั้งกวนตั้งแกงได้ ก็ตั้งเป็นฝ่ายกันขึ้นมา แล้วก็ลบราฆ่าฟันกัน ฆ่ากันเรียกว่า บัวเหนือน้ำเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือ ผมในฐานะที่เป็นคนชายแดน และก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เหนื่อยที่สุดคนหนึ่ง ในบ้านในเมือง ดูแลศูนย์อพยพคนไทยซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการการประกาศสงครามก็ไม่มี แต่ว่า เราจะต้องใช้พี่น้องทหารหารถึงสี่กองพลไปอยู่ที่บ้านผม ตั้งแต่กองพลเก้า กองพลหลักก็กองพลสอง แล้วก็กองพลหนึ่ง อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ ผมอยากจะ พูดถึงมูลเหตุ สิ่งที่เกิดในบ้านในเมืองของเรา มูลเหตุทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ผมก็มีส่วน ในการที่ ผมบอกแล้วไงว่าผมเป็นคนมีโอกาส ผมเองนั้น ได้มีโอกาส ทั้งเป็นฝ่ายรัฐบาล ร่วมกันร่วมบริหารประเทศชาติบ้านเมืองมา กับผู้หลักผู้ใหญ่ หลายยุคหลายสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ ปีหนึ่งเก้า ท่านหม่อมเสนีปราโมชเป็นหัวหน้าพรรค หนึ่งร้อยสิบสี่เสียง ผมเป็นรุ่นก่อตั้งพรรคชาติไทย ได้มาห้าสิบหกเสียงเราร่วมรัฐบาลกัน แล้วก็ ท่านต้องมายืนลาออกกลางสภาแห่งนี้ตรงที่ท่านนายกนั่งนี่ อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องท่านถนอมบวชเณรเข้ามาเรียกว่าทรราช ท่านก็นั่งฟังทนได้ แต่ ภาพตรงนั้นยังติดตามผมอยู่ ท่าน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านหม่อมเสนีปราโมช นิ้วกระเป๋าเต็มบอลขึ้นยืนขึ้นลาออกกลางสภาเนื่องจากอะไรครับ วีระมุสิกพงศ์ ซึ่งเป็น พรรคประชาธิปัตย์เอง ขึ้นมาอภิปรายทั้งทั้งที่กำลังจะเลิกการประชุมกันอยู่แล้ว นี่เหตุการณ์วิกฤต จนในที่สุดก็เกิด หกตุลาหนึ่งเก้าก็มีการปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมอยากจะทบทวน มูลเหตุที่มา ของวิกฤตขณะนี้ อันนี้เพียงแต่ว่าย้อนอดีตไปให้เห็น อยากจะให้ สมาชิกผู้ทรงเกียรติ ที่ว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานผม ในสภาแห่งนี้ อาจจะยังไม่รู้อดีตว่าเป็นยังไง ตอนมา หลังจากบริหารประเทศชาติบ้านเมืองมาอย่างน้อยหลายนายกเหลือเกินผม พร้อมกับท่านชวนหลีกภัย ท่านก็เป็น นักการเมืองอาวุโสกับผมแต่เป็นรุ่นน้อง ในวัยวุฒิ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์อีกเยอะแยะ เราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้อง แบบสร้างสรรค์ มีอะไรก็พูดจากัน ไม่มีถึงก็เอาเป็นเอาตายกันถึงปัจจุบันนี้ ผมไม่เข้าใจว่า อดีตจนมาถึงปัจจุบันนั้นเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ทำอะไร เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีไว้ให้กับรุ่น หลังๆเหรอ ทำไมถึง ได้ลืมในสิ่งที่ดีที่งาม ที่บรรพบุรุษท่านสร้างไว้ให้ และที่ท่านพร่ำสอนและเป็นทำให้เป็นแบบอย่างไว้ให้ ลืมหมด แม้กระทั่งจารีตประเพณี ซึ่ง ถือว่า คำว่าจารีตประเพณีนั้นเนี่ยถือว่าอยู่เหนือสิ่งอื่นใดอยู่เหนือกฎหมายด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนี้ ไม่เอามาใช้กัน ลืมหมด ไม่รู้ ขั้นรู้ตอนไม่รู้เด็กผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ หัวหลักหัวตอ ก็ อยากจะเดินข้ามก็ข้ามกันไป แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ผมไม่ได้ แอบอ้างหรือว่ายกสถานะความเป็นผู้อาวุโส ในด้านวัยวุฒิ มาที่จะให้ สมาชิก สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้นั้น ต้องมาเคารพนับถือผมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ พูดกันด้วยเหตุด้วยผลว่า ย้อนอดีตไปเนี่ย เอาว่า เมื่อปี สี่สี่ ผมมาตัดตอนตรงนี้ที่ทำให้เกิดวิกฤตทุกวันนี้ ผม เป็นพระเอกในเรื่องคนหนึ่ง หลังจากที่ผมลาออกจาก เลขาธิการพรรค